เฮ้ย เพื่อนๆ เคยได้รับข้อความแปลกๆ ผ่านข้อความโทรศัพท์จากคนที่ไม่รู้จัก หรือถูกล่อลวงด้วยข้อเสนอที่น่าสนใจจนเกือบตกเป็นเหยื่อไหมล่ะฮะ แล้วทำไมถึงมีคนถูกหลอกซ้ำๆ และกลโกงพวกนี้มันมาจากไหนกัน เดี๋ยวผมสายซั่วจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปฟังเรื่องราวของพวกเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบไม่กักเลยท่านผู้ฟัง <laughs> คุณอาจคิดว่าใครจะไปโดนหลอกง่ายๆ แต่มิจฉาชีพไม่ได้ใช้แค่ความโลภนะ พวกเขาใช้จิตวิทยาขั้นสูง สูงแค่ไหน มันก็อาจทำให้คุณหลงเชื่อง่าย ๆ เลยล่ะ ส่วนใหญ่แล้ว เขามักจะสร้างความเร่งด่วน กดดันด้วยความกลัว หรือแม้กระทั่งสวมรอยเป็นผู้มีอำนาจที่น่าเชื่อถือทำให้คุณต้องตัดสินใจภายใต้ความกดดัน บางครั้งก็ใช้ความผูกพันทางอารมณ์ นี่คือเหตุผลที่แม้แต่คนฉลาดก็ยังพลาดพลั้งได้นะ บางครั้งกลโกงไม่ใช่แค่คนไม่กี่คน มันคือเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ พวกหนูๆต้องเคยได้ยินบ้างแหละ พวกเขามี คอลเซ็นเตอร์ มีการฝึกอบรม มีสคริปต์การหลอกลวง และมีเทคโนโลยีขั้นสูง บางครั้งข้อมูลส่วนตัวของคุณก็ถูกขายมาจากดาร์กเว็บหรือจากการรั่วไหลของข้อมูล และพวกเขารู้จักคุณมากกว่าที่คุณคิด และนั่นคืออาวุธสำคัญของพวกเขา <laughs> ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่หมดนะ ที่แล้วใหญ่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ละองค์กรแต่ละส่วน ตอนนี้มีอะไรบ้าง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โทรมาขู่ฟ้อง หลอกลงทุนให้ผลตอบแทนสูงลิบลิ่ว แต่สุดท้ายเชิดเงินหนี หลอกรักทางออนไลน์ โรแมนซ์สแกม สร้างความผูกพันแล้วยืมเงิน หรือแม้แต่หลอกให้ทำงานออนไลน์ง่ายๆ ได้เงินดี แต่ต้องลงทุนก่อน สารพัดวิธีที่พวกมันใช้ดักเหยื่อ แต่ละอย่างเกือบจะอยู่กับเราเป็นชีวิตประจำวันล่ะ <laughs> แต่พี่ซัวจะมาแนะนำวิธีป้องกันตัวเองกันแบบง่ายๆ หนึ่ง. ตรวจสอบเสมอ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ตรวจยังไงนะเหรอ อืม เช่น การทำธุรกรรมผ่านออนไลน์ ยกตัวอย่างสักเคต้าละกัน คือคุณควรขอชื่อของผู้ติดต่อ หรือบัตรประจำตัวเขา แม้ว่ามันจะฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงจะช่วยคุณได้อย่างมากเลยล่ะ สอง. อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่าน หรือ โอ ที พี กับใครเด็ดขาด เรื่องนี้สำคัญ เพราะบางอย่างอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดอีกนะ สาม. คิดวิเคราะห์ ตั้งคำถามกับทุกข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง <laughs> เรื่องนี้พี่ซัวก็โดนมาไม่แพ้กัน และ สี่. ถ้าสงสัยให้รีบปรึกษาตำรวจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือ นั่นแหละครับ สิ่งที่จะช่วยเยียวยาจากทุกอย่างได้ดีที่สุด พี่จรวด <laughs> จงจำไว้ว่าการรู้เท่าทันคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อ หรือถ้าคุณมีประสบการณ์ตรง หรือเรื่องราวอยากแชร์ สามารถใต้คอมเมนต์มาได้เลย แล้วพวกเขาจะติดต่อคุณไป เอ้า ไม่ใช่ ถ้าเพื่อนๆ ชอบบทความแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญในครั้งหน้า มาสร้างสังคมที่ปลอดภัยจากมิจฉาชีพด้วยกัน
Blessed.